คลิปนี้นกจะมาแชร์วิธีการล้างเมล็ดแคคตัสเฟโรเล็บเหยี่ยวกันค่ะ จะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลย เฟโรแคคตัสจัดเป็นแคคตัสที่น่าสนใจอีกหนึ่งสายพันธุ์ในบ้านเรา เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับรูปทรงของเขานะคะ เมล็ดที่เรานำไปเพาะนะคะ เมื่อโตขึ้นมาก็จะมีลำต้นที่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ค่ะ ลักษณะของสายพันธุ์นี้นะคะ ก็ตรงตามชื่อภาษาไทยเลยค่ะ เขาจะมีหนามที่โค้งนะคะ แล้วก็หนามยาวคมเหมือนเล็บเหยี่ยว นี่คือฝักเมล็ดของเขาค่ะ ค่อนข้างใหญ่นะคะ ฝักที่ได้ไม่ใช่ต้นเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆ จะต้องมีอายุมากกว่านั้นค่ะ เป็นหนึ่งในแคคตัสที่มีลำต้นที่สามารถใหญ่ขึ้นมาได้นะคะ เมล็ดของเขาก็ใหญ่ ฝักก็ใหญ่แล้วก็มีเมล็ดข้างในเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้แค่ฝักเดียวนะคะ แต่ว่าจำนวนเมล็ดที่เรากะด้วยสายตาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก็น่าจะเกือบ 500-600 เมล็ดเลยทีเดียวค่ะ ล้างง่ายค่ะสำหรับสายพันธุ์นี้ เพราะว่าเนื้อเนี่ยไม่เยอะแล้วก็เนื้อของเขานะคะ เนื้อผลของเขาเนี่ยไม่ค่อยติดกับเมล็ดนั่นเองค่ะ อีกทั้งเมล็ดของเขาเนี่ยใหญ่ทำให้เวลาที่เราล้างค่ะ ง่ายมากๆเลย ทำไมเราถึงจะต้องล้างเมล็ดก่อนนะคะ ก็เพื่อที่ง่ายต่อการเพาะเมล็ด และก็หลังจากการเพาะเมล็ดนะคะ ก็จะลดความเสี่ยงต่อการเกิดราได้นะคะ เพราะว่าไม่มีเนื้อเยื่อของเขาอยู่ในเมล็ดนั่นเองค่ะ หรือถ้าใครยังไม่เพาะหลังจากนี้เลยนะคะ ก็สามารถจะทำให้เก็บเมล็ดของเขาได้นานขึ้นถ้าเราล้างเมล็ดให้สะอาดแบบนี้ค่ะ วิธีการก็ใช้น้ำสะอาดถูเบาๆแบบนี้นะคะ อย่าถูแรง เพราะว่าจะทำให้เปลือกของเมล็ดเนี่ยเขากระเทาะได้นะคะ เช็คดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ก็มีบางเมล็ดที่งอกออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ทั้งๆที่เมล็ดอยู่ในฝักนะคะ อัตรางอกก็น่าจะค่อนข้างดีเลยค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะต้องนำไปตาก1แดดค่ะ 1-2 แดด เพื่อให้แน่ใจว่าเขาแห้งสนิทนะคะ จะเป็นแดดที่ลงมาตรงๆก็ได้ หรือจะเป็นแดดที่อยู่ภายใต้โรงเรือนก็ได้แบบนี้นะคะ เฟโรแคคตัสนิยมขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะไม่แตกหน่อเลยค่ะ เพราะว่านกยังไม่เคยเห็นนะคะ แต่ถ้าเราปาดเนี่ยก็อาจจะมีได้ แต่ว่าก็ยังไม่เคยทำค่ะ และก็เวลาจากการเพาะเมล็ดไปจนถึงเวลาในการติดดอกแล้วก็ติดฝักเมล็ดเนี่ยใช้เวลานานมากๆ จะไม่ใช่ 4-5 ปีแน่นอนค่ะ ต้องมากกว่านั้นนะคะ แต่ว่าเมื่อมีดอกแล้วนะคะ การติดฝักเมล็ดจะง่ายมากๆ แล้วก็ในฝักเมล็ดก็จะมีเมล็ดจำนวนมากขนาดนี้ต่อ1ฝักเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่เราตากแดด 1-2 แดดแล้วนะคะ นกแนะนำให้ยังไม่ต้องนำใส่ซองซิปหรือว่าอย่าเพิ่งเพาะนะคะ ควรที่จะพักเมล็ดไว้แบบนี้สัก1อาทิตย์ หลังจากนั้นค่อยเก็บใส่ซอง หรือว่านำไปเพาะเมล็ดได้เลยค่ะ จะทำให้อัตราในการงอกเวลาที่เราเพาะเนี่ยดี ส่วนตัวนกเองนะคะ ก็จะผึ่งไว้ในร่มก่อนค่ะเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนกได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ